สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2bBocha เด็กบ้านดินค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรเอ่ย
เค้กกล้วยหอมค่ะ
ทำเค้กกล้วยหอมกัน ไปกันเลย
ไปกันเลย
อย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือกล้วยหอมแน่นอนค่ะ กล้วยหอมเราไม่จำเป็นต้องเอาใหม่ๆสวยๆนะคะ ยิ่งเก่านะคะ คือไม่ได้เก่าจนเละนะ ยิ่งเก่านะ มันจะยิ่งหอมนั่นเอง ส่วนเปลือกนะคะ ที่เราปอกออกมาแล้ว เราก็สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้ ตอนนี้นะคะปอกกล้วยหอมมาแล้วใช้ 250 กรัมนะ พอปอกออกมาแล้วต้องทำไงจำได้ไหม
จำได้
ทำไงเอ่ย
หั่น
หั่นแล้วก็ทำให้มันละเอียดบี้บี้เอานะคะ บี้ให้มันละเอียดเลย เดี๋ยวมาบี้กันก่อน ทีนี้เราก็บี้กล้วยหอมเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแป้งกันต่อเลย โอเคค่ะ ส่วนผสมแรกที่เราจะใส่นะก็คือไข่ไก่สองใบตอกไหม
ตอกค่ะ
เอาผูกแขนเสื้อหน่อย
ตก
ผูกแขนเสื้อเลย
ตก
เอาทีละใบ
นี่ได้ใส่ ใส่หน่อย
โอ้ย
นี่ค่ะ
ใส่ส่วนนี้ อีกใบหนึ่ง
ค่ะ
โอเค เอาไปไว้ที่ซิงค์แล้วก็ไปล้างมือก่อน
เพราะมันคาวนะคะทุกคน
อุ้ยระวัง ส่วนต่อมานะคะที่เราต้องใช้ตาชั่งเนาะ นี่ลูก
ก็ได้
ใช้ตาชั่งช่วยนะคะ เราใช้น้ำตาลอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะ แต่พอดีที่บ้านมีน้ำตาลนี้อยู่ เราจะใส่ 70 กรัม 70 กรัมที่บ้านทำสูตรไม่ค่อยหวานแล้วนะ เรียกว่าหวานน้อยมากๆเลยดีกว่า ถ้าใครอยากเพิ่มความหวานก็ใส่เพิ่มได้ตามชอบ โอเค
เลข7เป็นอย่างนี้แล้วก็มี
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ ต่อมาคนให้เข้ากัน เราก็ใช้ง่ายๆเลย อ้าว เอาลง ช้อนคนเลยค่ะ
คนสองอันนี้ให้เข้ากันใช่ไหมคะน้ำตาลกับไข่
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะ น้ำตาลกับไข่ จะเข้ากัน ทำไมถึงมีกลิ่นกล้วยหอมคะ
มีกลิ่นกล้วยหอมเพราะกล้วยหอมอยู่นี่ <laughs> ระหว่างที่คนไปนะคะ เราก็จะเติม ช้อนชาเราใช้ช้อนชาแบบนี้เลยนะ เกลือ ครึ่งช้อนชา
ระวังหกด้วย
ใช่ ครึ่งช้อนชา อ้าว คน
คนทำไมมันถึงเริ่มเหนียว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 นะ
เพราะมันเริ่มเข้ากัน ต่อมา เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดา 1ช้อนชา
คนกินได้เหรอเบกกิ้งโซดาน่ะ
กินได้ค่ะ เอาไป 1ช้อนชา อย่าใส่เยอะนะ
เดี๋ยวคนจะกินไม่ได้จนตาย
โอ้ย ไม่ตาย ต่อมา คนไปเรื่อยๆเลย นี่ ผงฟู
อันนี้ยีสต์
ไม่ใช่ อันนี้กลิ่นวานิลา จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบ
แต่อย่าใส่กลิ่นวานิลาให้หอม
ได้ ผงฟู
อันนี้ค่ะ
ช้อนชาครึ่ง
มันเริ่มเข้ากันหรือยังคะ
เริ่มแล้ว เดี๋ยวเราใส่ของเพิ่มด้วย คนไปเรื่อยๆ ผงฟู ช้อนชาครึ่ง เอาวานิลาด้วยใช่ไหม ถ้าใส่ก็ใส่สักประมาณ1ช้อนชานะ ไม่งั้นเดี๋ยวกบกลิ่นกล้วยหมด
มีเค้กอะไรก็ได้ ใส่แบบเดียวกันได้แต่ว่าถ้าเค้ก ไม่ค่อยดี กลิ่นไม่ค่อยดีก็อย่าทำนะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบเค้กอะไร อย่างหนึ่ง นี่มันออกมาหน้าตามันจะประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
นี่
ทีนี้ ใส่นมจืดหรือนมอะไรก็ได้ที่บ้านตอนนี้ใช้
นี่ค่ะมามี
จ้ะ ตอนนี้ที่บ้านใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราใช้70กรัม อ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นตาชั่งใหม่ก่อน
อร่อย
ใช้ได้ คนเข้ากันใช้ได้ อ่ะ บัวชาอย่าเพิ่งจับไอ้นี่นะ
เดี๋ยวไหม
เดี๋ยวจะตวงนม นมใช้70กรัมนะคะ นมอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เลย
ว่าคุณแม่ให้กินนมอะไรบ้างนะถ้าเป็นเด็กๆถ้าเป็นผู้ใหญ่จะกินนมอะไรก็ได้
ส่วนต่อมาก็คือน้ำมันนะคะ นี่ที่บ้านหรือใครจะใช้เป็นอะไรก็ได้หรือเนยก็ได้นะ แต่ที่บ้านใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เราใส่ไว้ในพิมพ์แบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะทาพิมพ์ด้วย ค่อยๆกลิ้งไปรอบๆ กลิ้งช้าๆนะระวังมันหก เวลาเราทาทั่วๆพิมพ์เนี่ย เวลาอบออกมา นึ่งออกมา มันจะได้ไม่ติดพิมพ์ อ่ะ มาเดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปเลย ของเราใช้น้ำมัน70กรัมเหมือนกัน โอเค คนไปเลย ขอเช็ดมือ
เรายังไม่ได้ใส่กล้วยหอมนี่คะ
ยังไม่ได้ใส่กล้วยหอมแล้วยังไม่ได้ใส่แป้งด้วยค่ะ ต่อมา เป็นคิวของแป้งแล้ว
คุณแป้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
รู้จักคุณแป้งได้ไหมคะ
โอ้มันลงหม้อมันลงกระมังนี้จับไม่ได้แล้วค่ะอ่ะยกเอ้ยบ้า จ้า อยู่ดีๆอย่าปล่อยสิลูก
อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวเอาช้อนนี้ออกก่อน เอาไปฝากไว้ใน กระมังกล้วยได้
คุณก็เดือด
อ้าว แป้งนะคะเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กอะไรก็ได้
เบรกอะไรก็ได้
ที่ชอบแป้งเค้ก
ที่ชอบ
แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อ่ะเราต้องการ200กรัมอ่ะลูกเทให้แบบนี้ถึงไหมคะ มันเหนียวไปเราเติมนมได้นะคะเมื่อกี้แป้งหก
เอาเหนียวอย่างนี้นะคะ
เติมนม
นมเดินนม
ช่วยไหม ทำได้ไหม
ได้
โอเค เก่งมากค่ะอ่ะตะแคงได้ตะแคงได้มันจะได้ถนัด มันช่วยจับ ไม่ต้องไปนี่เนื้อตอนนี้ประมาณอย่างนี้นะ ประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใส่กล้วยลงไป
มันมีเหลืองอ่อยนี่เลย
ใช่ ใส่กล้วยลงไปก่อนนะ แล้วก็คนให้เข้ากันหน่อยค่ะ เดี๋ยวมีไปดูเตา
เตาอะไรอ่ะ
มันมีอุ่นน้ำไว้ไง มันมีว่าใช้ได้แล้วนะ หอมน่ากินเลย ตอนนี้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครทำกล้วยหอมละเอียดกว่านี้ก็ได้นะ เสร็จแล้ว
ใช่ละเอียดเป็นน้ำน้ำได้เลยนะเดี๋ยวถ้าเรา มันอยากทำกินเป็นน้ำกล้วยเพิ่มเราเอากล้วยมาสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ตัด ออกมาเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็ปั่นกล้วยก็จะกลายเป็นน้ำกล้วยได้เลย
ถูกต้อง
แล้วก็เอาช้อนตักกินน้ำกล้วย
น่ากิน
แล้วก็ใส่หัวหอมปักหน้า
ต้นหอมเหรอ
นั่นหอมปักหน้า
ใส่ใบมิ้นท์ไหมล่ะ ใบมิ้นท์มีเยอะแยะในสวน
เอาไปมิ้นดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยวต่อมา
ดูเจ้าสารนั้นสิ
ฮะ
ดูเจ้าสารนั้นสิ
เจ้าสามอยู่ไหน
นู่น
อ๋อ อยู่บนต้นไม้ อ่ะ เดี๋ยวเทใส่พิมพ์ก่อน
พอทีที่บ้านมีแมวชื่อเจ้าสารนะ
ได้ ดูได้ อันนี้เทให้เพราะว่ามันหนัก พอเราเทใส่พิมพ์เสร็จแล้วนะ เราก็เคาะพิมพ์ซะหน่อย ให้มันพอดี แต่ว่าด้วยความที่ของเราเนี่ยทำไม่ได้เหลวมาก มันจะเคาะยาก มันก็จะยังคงรูป คือเหลวกว่านี้ก็ได้นะ ใครจะทำเหลวกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปเอา นึ่งกันเลย
โอเค หนึ่งจำเหลืองจำเหลือง
ระหว่างที่เราทำกำลังเทใส่พิมพ์เมื่อกี้เราก็มาอุ่นซึ้งนะคะ นี่ แล้วเราก็ เอาใส่เข้าไปเลย อย่างนี้ ปิดฝาแล้วก็คอย
ระวังร้อนด้วยนะคะจริงๆแล้ว
ร้อนเนาะต้องระวังเนาะ สำหรับเทคนิคเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับซึ้งแบบนี้นะ เราควรจะเอาผ้าหรือผ้าขาวบางอะไรก็ได้นะคะ ที่บ้านใช้เป็นผ้าอ้อมลูกสาวนะ มามัดฝาซึ้งไว้แบบนี้เวลาเราเปิดหรือทำอะไรนะคะ น้ำมันจะได้ไม่หยดลงหน้าเค้ก หน้าเค้กจะได้ไม่เสียรูปทรงนั่นเอง แล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นพิมพ์อันเล็กๆนะ ถ้าเกิดเป็นพิมพ์อันใหญ่มันจะเช็คยากสุกช้านะคะ ถ้าใช้พิมพ์อันเล็กเนี่ยมันจะสุกทั่วถึงกันได้ง่ายมากกว่า เอาละค่ะ เค้กกล้วยหอมของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์เลยนะ ปึ๊บ นี่ มันร่อน มันร่อน ตึง เรียบร้อยแล้ว สูตรนี้คือไม่หวาน ไม่หวานเลย แต่หอม หอมมาก เบอร์ท่าลองชิมอีกที
อ่ะ
ร้อนเหรอ?
อร่อยจังเลย